มาแล้วเจมส์ จิรายุ ควงหวานใจร่วมเฟรมเบลล่า โมเมนต์ที่หลายคนรอคอยทำเอาแฟนคลับแฟนละครปลื้มปริ่มกันน่าดูเลยทีเดียวสำหรับโมเมนต์น่ารักน่ารักของสองพระนางคู่จิ้นเจ้าของแฮชแท็กจิรานีที่ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้ง เนื่องในโอกาสดีๆ กับการเปิดคาเฟ่สไตล์มินิมอลของเบลล่ารานีอย่างร้านจอส365 ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณ BTS วงเวียนใหญ่ เมื่อล่าสุดในอินสตาแกรมนางเอกซุปตาคนดังก็ได้มีการโพสต์ภาพถ่ายกล่าวขอบคุณต่อน้ำใจของเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงที่เดินทางมาเยี่ยมเยือนและขอแสดงความยินดีกับธุรกิจใหม่โดยหนึ่งในนั้นก็คือเจมส์ จิรายุพระเอกคู่จิ้นคู่ขวัญซึ่งทั้งคู่แจ้งเกิดจากซีรีส์ระดับตำนานเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายพุทธิพัฒน์มาพร้อมๆกันแต่ที่ทำให้ใครหลายคนเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นคือการที่ฝ่ายชายควงหวานใจคนสวยอย่างโฟมมาร่วมแสดงความยินดีกับนางเอกเพื่อนรักของเจ้าตัวด้วยงานนี้ในคอมเมนต์ก็คึกคักไปด้วยข้อความจากแฟนคลับที่รอชมโมเมนต์ดังกล่าวอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นคิดถึงทุกคนแฮชแท็กจิรานีเหมือนกันไหมคะพี่เจมมาหาพี่เบลล่าด้วยมิตรภาพน่ารักทุกคนมิตรภาพที่แสนดีโมเมนต์ที่รอคอยรักรักรักเห็นแล้วน้ำตาไหลประทับใจเพื่อนๆของพี่เบลเยอะมากและอีกมากมายเรียกได้ว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจและมิตรภาพของคนบันเทิงที่ชวนให้แฟนๆรู้สึกหัวใจฟูจริงๆ